พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณโอลาใจเด คาซิม โอลาทุนใจ รัฐโอยา ไนจีเรีย ในหัวข้อเรื่อง อะไรอยู่ข้างใน อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรม หนึ่ง ซามูเอล บทที่ สิบหก ข้อ หนึ่ง ถึง สิบสาม และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่ได้นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรม หนึ่ง ซามูเอล บทที่ สิบหก ข้อ เจ็ด แต่พระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่า อย่ามองดูที่รูปร่างภายนอก หรือที่ความสูง แห่งร่างกายของเขา ด้วยเราไม่ยอมรับเขา เพราะพระเจ้าทอดพระเนตรไม่เหมือนกับที่มนุษย์ดู มนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระเจ้าทอดพระเนตรจิตใจ คุณโอลาใจเดคาซิม โอลาทุนใจ เป็นพยานว่า
ตอนที่ผมเรียนมหาวิทยาลัย ผมได้รับนมกระป๋องเพื่อนำไปโรงเรียน ผมทำความสะอาดนมกระป๋องอย่างดี และเก็บไว้ในที่ปลอดภัย และไม่ซื้อนมกระป๋องอีกเวลาหลายเดือน ผมคิดว่าถ้ากระป๋องภายนอกสะอาดและสวยงาม นมข้างในก็น่าจะอยู่ในสภาพดี อย่างไรก็ตาม เมื่อเปิดกระป๋องหนึ่งออกมาดู ผมกลับต้องประหลาดใจ ที่เห็นว่านมหมดอายุและเหม็นเปรี้ยว แม้ว่าภายนอกกระป๋องจะดูดี แต่ข้างในกลับบูดเน่าและดื่มไม่ได้แล้ว หลายครั้งที่เราดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของเรา เพื่อให้มั่นใจว่าเราดูดีแล้ว แต่บ่อยครั้งที่เราเอาแต่สนใจสิ่งที่อยู่ภายนอก และปล่อยให้ในใจของเราเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น ความริษยา ความโกรธเคือง การหลอกลวง หรือความจองหองแทนความรัก แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกของเราจะสวยงาม แต่จิตใจของเราอาจไม่สวยงาม พระเจ้าทรงห่วงใยสิ่งที่อยู่ภายใน พระองค์ต้องการให้เรามีใจรักและให้อภัย พี่น้องของดาวิดดูดีจากภายนอก แต่พระเจ้าปฏิเสธพวกเขาเพราะจิตใจของพวกเขาไม่สวยงาม เราสามารถทำให้พระเจ้าพอพระทัยเมื่อเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ข้างใน และดูแลหัวใจของเรามากพอๆกับที่เราใส่ใจรูปลักษณ์ภายนอกของเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทอดพระเนตรที่จิตใจมากกว่าสิ่งที่แสดงออกภายนอก และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัย ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสร้างจิตวิญญาณที่ถูกต้องในข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมองเห็นสิ่งที่เป็นอันตรายที่ข้าพระองค์ทั้งหลายเก็บเอาไว้ในหัวใจ และให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทิ้งสิ่งเหล่านั้นให้ได้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ